สวัสดีครับ
สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่รายการข่าวข้นกีฬาเข้มนะครับกับผมฟกจรชัยแล้วก็พี่เกียงนันทขว้างครับ
อืม ท่านผู้ชมครับสัปสัปดาห์นี้นะครับ แล้วก็ปีนี้ทั้งปีเนี่ยมันจะมีหนังที่เกี่ยวกับกีฬาเยอะนะครับ
ครับ
เพราะว่าเดี๋ยวต้องขอเล่านิดนึง Netflix เนี่ยพอเขาเข้ามาทำพวก <coughs> ภาพยนตร์นะครับ ก็มีหนังสารคดีที่เป็นกีฬาเยอะ แล้วก็คู่แข่งนะครับคือ Disney Plus นะครับ ก็เริ่มเริ่มผลิตหนังกีฬานะครับ เอ่อหลายๆ ครั้งที่ผ่านมาเนี่ยรายการเรามักจะนำเสนอ Netflix ทำหนังปีนเขาทำหนังวิ่งมาราธอนทำหนังเทนนิสนะครับทำหนังหลาย ๆ อย่างนะครับ ล่าสุดเนี่ยทาง Disney Plus เขาส่งข่าวมาบอกนะครับว่าเอ่อมันมีหนังเรื่องหนึ่งนะครับที่ชื่อว่าเอ่อ That One Word Feyenoord นะครับก็เป็นหนังที่เกี่ยวกับบรรยากาศในทีมนักเตะสตาฟผู้จัดการทีมของทีมเฟเยนูร์ดอยู่ประเทศอะไรนะ
เนเธอร์แลนด์
อ่าเนเธอร์แลนด์นะครับ อ่าลองเปิดเข้ามาให้ดูกันหน่อยนะครับ เป็นตัวอย่าง
Wordt daar negatief tegen je geroepen? Wordt daar negatief tegen je geroepen? Ja, ja! Hoe slecht zijn wij? Vijf wedstrijden, één goal!
Als je die twee aannames hebt, dit jaar zeg maar geen publiek, volgend jaar geen Europees voetbal, dan kunnen we in augustus de salarissen niet betalen.
Dit niveau kun, kan je dit soort fouten niet maken, jongens. Ga nou op.
Uh, want we komen financieel gewoon echt in, uh, in zwaar weer.
Er zijn geen supporters.
Ja, en op een gegeven moment uh, houdt het op.
Blijft het wel een groot mysterie vinden. Maar goed, dat is die hele club natuurlijk.
Daarvoor houden we er zo van.
Feyenoord in Leiden, hè? En genieten.
เนี่ยนะก็เป็นทีมที่โยฮันคอยฟ์นะครับเคยมาค้าแข้งช่วงเวลาหนึ่งสั้นๆนะครับ
ครับ
ก็ เป็นหนังที่น่าจะมีบรรยากาศของการที่นักเตะผู้จัดการทีมนะครับเผชิญเรื่องของโควิด
โอ้โห
สถานการณ์โควิดสนามว่างๆนะครับ ใครสนใจก็ลองไปดูกันนะครับผมยังไม่ดูเหมือนกันแต่ว่าคิดว่าเดี๋ยวจะลองสมัครแล้วก็ดูนะครับ ก
โอ้โห็นี่
Disney Plus
นี่ทำแข่งกับ Netflix เลยนะเนี่ย
ทำเลยครับเราชอบเสี่ยมนะครับเสี่ยมสิ่งดีๆนะครับก็
เออ
ยุให้ Netflix กับ Disney Plus เนี่ย
ตีกัน
ผลิตเอ้ยนี่ตีกัน
<laughs>
เขาไม่ได้ช่างกลนะครับ
อ๋อครับผม
ก็ให้ผลิตหนังดีๆนะครับหลายๆอย่างแล้วก็
ใช่
จะเห็นว่าช่วงสามปีที่ผ่านมาเนี่ย ท่านผู้ชมจะเห็นหนังสารคดีที่เป็นกีฬาแบบเจาะลึกนะ Amazon Apple นะครับหลายๆอันเนี่ย ผลิตแบบเจาะลึกเช่นเข้าไปในห้องแต่งตัวของเป๊ป กวาร์ดิโอล่านะครับเข้าไปนั่งคุยในห้องนอนโรงแรมกับมูรินโญ่ เพื่อให้เห็นว่าคนที่อยู่เบื้องหลังของ เอ่อการคุมทีมเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับ
อืม
เรื่องนี้ก็น่าสนใจนะครับเฟเยนูร์ดนะครับ That One Word คุณฟุกต้องไปสมัครแล้วก็
นี่ถือว่า
ทำการบ้านในการดูหลาย ๆ เรื่องซิว่ามีอะไรบ้าง
ครับได้ครับ
นี่เป็นนี่เป็นเรื่องแรกที่ผมรู้สึกว่า เออ ผมได้ยินว่ามันอยู่ใน Disney Plus
เออ
แต่ว่า Netflix เนี่ยเขามาก่อนนะครับ
ครับ เพราะว่าแพลตฟอร์มของ Disney Plus เองตอนนี้มาแรงมากนะ เพราะว่ามีหนังหลากหลายเหมือนกัน
อืม
แล้วก็แฟนๆให้การตอบรับเป็นอย่างดี แต่ว่าหนังกีฬาเนี่ยมาทำใน Disney Plus เนี่ยมันน่าสนใจนะ
อืม
ทำได้ออกมาตัดตรงตัดต่อ teaser ออกมา นึกว่าหนังแบบมาเวลอะไรประมาณนี้เลยนะ
ใช่
เออ
ถ้าจะทำหนังเกี่ยวกับพวกคนอ่านข่าวกีฬานี่ก็เสนอเข้ามานะครับ
ฮะ
เราจะเสนอให้ไปเริ่มที่ฝั่งดาวคะนองตอนตีสาม
เอ๊ะ
ติดตามชีวิตคนอ่านข่าวอะไรเงี้ย
ที่ต้องมาตีสี่ทุกวันทุกวัน
ใช่
<laughs> ครับนะนี่คือสโมสรตำนานเลยนะครับ ที่มีอายุกว่าร้อยปีนะครับเฟเยนูร์ดนะต่อไปที่ตำนานกันหน่อยนะฮะสำหรับนักเตะก็คือเขามีการจัดฟุตบอลการกุศลขึ้นมา
อืม
ก็มีบรรดานักเตะที่เป็นตำนานของทีมชาติอังกฤษเองอ่ะไปเจอกับตำนานรวมดาราระดับโลกเลยครับเพื่อเอาเงิน
ไอ้นี่มันงานนี้นี่ใช่ไหมงานที่เป็นงานให้เงินยูนิเซฟใช่ไหม
ใช่ครับพี่เกียง ครับ
Soccer Aid
นี่นะฮะ
นี่นะครับ ก็ที่คุณฟุกเขาเล่าคือทีมชาติอังกฤษนะครับ ยุคเก่ายุคตำนานแล้วนะครับก็จะมีเจมี่คาร์ราเกอร์เนวิล
มีครับ ใช่
เวลูนี่ โอ้โห นะครับ ก็อีกทีมหนึ่งก็เออ
รวมดาราโลก
ใช่
แฟนๆเข้าไปชมในสนามเยอะเลยนะครับ
Ballon d'Or winners.
ก็ไม่ได้เตะกันแบบโอ้โหเอาเป็นเอาตายแหละครับ ก็เป็นเตะการกุศลกันนะฮะแฟนๆก็ได้ดูฟอร์มของนักเตะอีกครั้งหนึ่งฮะในวัยที่อายุมากขึ้นนั่นเอง
อืม
Wasn't too far away. First shot in anger of soccer.
คือพอมันเป็นบอลการกุศลเนี่ยจะเห็นว่ามันมีใครก็ได้ครับ
อืม
ก็คือเป็นเด็กก็ได้นะครับ ลูกเบคแคมก็เคยลงไปแข่งบางแมตช์นะครับ
Robbie Williams just
เพราะว่ามันคือบอลการกุศลนั่นเอง นักร้องนะครับตำนาน
เออ
บางทีมีผู้หญิงด้วยนะครับบางทีก็เป็นเด็ก
ครับ
เพราะว่ามันเป็นงานเตะขำๆอ่ะ
ใช่
โอ้โหดูเนวิลเสีย อวบมากเลยอ่ะ
โอ้โห บวมขึ้นเยอะ
ใช่
โอ้โห
และนี่
โรเบโต คาร์ลอส
อ่านะครับช่วยเอาแถบออกนิดนึงเอาแถบออกนิดนึงจะได้เห็นหน่อยนะครับ
Ensure that they can do their
ก็สนุกนะ แล้วก็อาจจะเป็นไปได้ว่าตำนานของสิงโตคำรามเนี่ยคุณฟุกอาจจะไม่ไม่ได้ฟิตมากนะครับ
ฮะ ใช่
แพ้ไปยับเลยอ่ะ สามศูนย์
โอ้โห
action.
คือ Soccer Aid เนี่ยเป็น โครงการทุกปีที่มีการเล่นทุกปีเพื่อจะเอาเงินเนี่ย ให้กับทางยูนิเซฟ
ครับ
นะครับยูนิเซฟเขาก็เป็นองค์กรที่ที่ดีนะครับ
อืม
ในการช่วยเหลือโลกโดยเฉพาะเด็กๆนะครับ
ใช่ โอ้ดูเวลูนี่นะ
ก็รู้สึก รู้สึกว่าจะได้ไปหลายร้อยล้านเลยนะ
โอ้
เยอะเยอะเยอะอยู่เยอะอยู่
เยอะมากนะฮะ
ก็บ้านเราก็มีนะครับบ้านเราก็ถ้าสถานการณ์ปกติก็มีการจัดงาน ของยูนิเซฟนะครับ นี่
นี่นะฮะ
น่าสนใจนะ เป็นสิ่งที่ดีนะครับอ่ะพอเราพูดถึงทีมชาติสิงโตคำรามหรือว่าอังกฤษนะครับ
ครับ
มันมีเว็บเว็บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวให้ดูนะครับ อันนี้มันแปลกมากเลยครับ เป็นเว็บที่เขาขายพวก เสื้อสตั๊ด ถุงมือ
อืม
นะครับ ที่เกี่ยวกับตำนานนะครับ แต่ว่าข่าวที่ให้มาดูเนี่ยเขามีวิธีการขายที่สุดยอดมากเลยคือ เขาเอาถุงมือถุงมือแล้วก็เสื้อนะครับ ของโกหลายๆคนเนี่ย มาอัดใส่กรอบ
เหรอ
นี่เลย อ่ะจดไว้นะครับท่านผู้ชมไม่ต้องไม่ต้องไลน์มาถามนะครับ นี่เลย The Church Framing Service นะครับ ข้างล่างก็เป็นไลน์นะครับนั่นที่ T S E S U K เนี่ยแหละครับ
ฮะ
เข้าไปกดตามอ่ะให้ดูภาพต่อไป นี่เลย
โอ้โฮ
คาไว้ก่อนนะคาไว้ก่อนนะ มีใครบ้าง ซีแมน
อา
ปีเตอร์เช็ค
ครับ
ชาไมเคิล ที่เป็นสีมาลังมาเรืองเนี่ยนะครับ
อืม โอ้โฮ นี่ตำนานหมดเลยพี่เกียง
เออข้างล่างแถวล่างก็ชาไมเคิล แล้วใครอ่ะ อ๋อมีเดคาด้วย เห็นไหม
โอ้โฮ
สีดำๆเบอร์หนึ่งอ่ะ
เออ
อ่ะให้ดูภาพต่อไปนะครับ แบ่งตัดชัดขึ้นนะครับ นี่นะครับ ก็มีฟานเดอร์ซาใช่ไหมสีเหลือง
อืม
คือถ้าใครที่เป็นคนที่เล่นโก แล้วก็ชอบสะสมพวก เสื้อโกถุงมือ พร้อมลายเซ็นด้วยนะ
โอ้โฮ
นี่พร้อมลายเซ็น
เออ
ขายเป็นหมื่น
ครับ
นะครับ ก็ไปสั่งทาง Framing Service เมื่อกี้ได้
ครับ
แล้วก็บวกค่าขนส่งในประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
เวลาท่านผู้ชมซื้อของที่เราเอามารายงานอ่ะคือไปซื้อกันเองนะครับ
ครับ
ให้อย่าลืมคิดเรื่องภาษีนะครับ มีภาษีมีค่าส่ง บอกให้เลยว่าไม่น้อย
มันก็บวกไปเพิ่มเท่าตัวหนึ่งอะเนาะ
ใช่นะครับ เพราะมันเป็นกรอบนะครับ
นี่นะฮะ ใครที่เป็นนักสะสมแล้วก็ชื่นชอบนักเตะเหล่านี้ก็สามารถไปสั่งซื้อกันได้ แต่ว่าต้องเสียค่าขนส่งเอาเองก็แล้วกัน
ใช่ใช่นะครับเดี๋ยวช่วงหน้ามาดูนะครับ
นะฮะ
มันมีงานกิจกรรมเดินมาราธอนเดินนะครับ ไม่ใช่วิ่งของลิเวอร์พูล
อ๋อ
นะครับ แล้วก็มีคนที่ไปเดินเนี่ยเป็นตำนานนะครับสักครู่เดียวครับ